สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้อง FC หมดสุผู้สุคนครับ มื้อนี้บ่าวตึ๋งจะพามาเบิ่งงัวท้องครับ บ่ลูกสองกับลูกสามนะครับ ในท้องครับ สมพอดีมากครับ สมทริปเปิลเอ็กซ์ครับพี่น้องครับ ใบหลอดครบครับพี่น้องครับ วันที่ผสมครับ 9 เมษา 65 ครับพี่น้องครับ ท้อง 6 เดือนครับ 6 เดือนนิดๆ ครับ ท้ายสูง 130 ครับพี่น้องครับ ประกันท้องครับ รับประกันท้องครับ ตัวนี้บ่าวตึ๋งเปิดไว้ครับ ราคาเกษตรกรครับ 38,000 ครับ เป็นงัวไทยกลางครับ สีหมากตาลสุกครับพี่น้องครับ เล็บดี คอขาดีครับ บือลึงดีหมดครับตัวนี้ครับ 38,000 ครับ งัวท้อง 6 เดือนครับ ผสมพอนี้มาครับ เบิ่งหน้าตาครับพี่น้องครับ จมูกครับ เปลี่ยนเคราให้ใหม่เรียบร้อยครับ งัวเชื่องๆ ครับพี่น้องครับ ท้ายสูง 130 ครับ เล็บดีครับ เล็บหน้าเล็บหลังดีหมดครับพี่น้องครับ งัวเชื่องๆ ครับ ใครสนใจเอาไปกินน่องได้ครับ รอกินน่องได้ครับ งัวท้องครับพี่น้องครับ ราคาเบาๆ ครับ 38,000 ครับ ลำตัวยาวหนังหนาครับ เงาหางใหญ่ครับ นมสี่เต้าอยู่ครับตัวนี้ครับ บ่มีติ่งครับ เม็ดสีดีครับตัวนี้ครับ 38,000 ครับ งัวอยู่จังหวัดอำนาจเจริญครับ บ้านนาหว้า อำเภอปทุมราชครับ อยู่กับบ่าวตึ๋งปทุมราชนี่แหละครับพี่น้องครับ ถ่ายเคราใหม่ให้เรียบร้อยครับ งัวเป็นตาเลี้ยงครับตัวนี้ครับ สดใสสุขภาพแข็งแรงดีครับ บ่เคยเป็นลัมปีครับ บ่เคยผ่านลัมปีครับ งัวงามอยู่ครับ ไคแน่ครับ งัวไทยกลางครับ ท้ายสูง 130 ครับตัวนี้ครับ เงาหางใหญ่ๆ ครับพี่น้องครับ เงาหางครับ เม็ดสีดีครับ ประกันท้องครับ ผสมหลอดมาอย่างดีครับ เพศสีดำครับ พวงหางดำครับ หน้าตาครับ ดำครบเครื่องครับตัวนี้ครับ อันนี้เป็นงัวตัวแรกครับ มื้อนี้บ่าวตึ๋งมีงัวท้องสองตัวครับ มาฝากพี่น้อง FC ครับ เป็นงัวตัวแรกครับ 38,000 ครับ ท้อง 6 เดือนครับพี่น้องครับ สมทริปเปิลเอ็กซ์มาครับ ลำตัวยาว หนังหนาครับตัวนี้ครับ ใส่ได้อยู่ครับ 38,000 ครับ ราคาเบาๆ ครับ แดดกำลังออกครับช่วงนี้ครับ บรรยากาศอึมครึมครับ อยู่กับคอกงัวบ่าวตึ๋งครับมื้อนี้ครับ ใครสนใจโทรมาได้ครับ งัวตัวแรกครับ 38,000 ท้อง 6 เดือนครับ สมพ่อทริปเปิลเอ็กซ์มาครับ ตรวจท้องเรียบร้อยครับ ประกันท้องนะครับ ตัวนี้ครับ ประกันแข้งขาให้ 15 มื้อครับ เดี๋ยวไปเบิ่งงัวตัวที่สองนำกันครับวันนี้ครับ ไปเบิ่งงัวตัวที่สองกับบ่าวตึ๋งกันเลยครับ สวัสดีครับ มาเบิ่งงัวตัวที่สองครับ ตัวนี้ท้องกับพ่อพันธุ์ดังครับ KF68 ครับ ท้อง 6 เดือนนิดๆ คือกันครับตัวนี้ครับ ใครสนใจครับพี่น้องครับ ประกันท้องเลยครับ 100% ครับนี่ครับ ลูกสองในท้องครับ ท้ายสูง 142 ครับ ลักษณะท่าทางครับ หนังหนาครับ โพนยานอยู่ครับ เพศครับ เพศครับ เพศสีดำอมชมพูครับ ดำหลายกว่าชมพูอยู่แล้วครับ นมสี่เต้าครับ มีติ่งสองจุดครับ ส่ำเม็ดข้าวโพดครับ บ่สังเกตก็สิบ่เห็นครับพี่น้องครับ หนังหนาแฮงครับตัวนี้ครับ หนังย่นๆ นะครับ ลูกสองในท้องครับ สม KF68 ครับ ประกันท้องครับ เปิดราคาเบาๆ อีกแล้วครับตัวนี้ครับ 49,000 ครับ งัวหลักสี่ครับพี่น้องครับ สามารถนำไปต่อยอดได้สบายครับ ไกลๆ ก็โทรมาหาบ่าวตึ๋งได้ครับ งัวฮู้งัวเชื่องครับ เป็นตาเลี้ยงครับ งัวตัวนี้ครับ หน้าตาครับ ลูกสองในท้องครับ หน้าขาติดโบสครับ เล็บงามครับพี่น้องครับ ตัวนี้ครับ เล็บงามครับ อ่างดีครับ หนาลึกครับตัวนี้ครับ 49,000 ครับ เป็นราคาเบาๆ ครับ สม KF68 ครับพี่น้องครับ น่าสนใจครับ งัวสดๆ ครับ ลูกสองในท้องครับ ใครสนใจตัวใดก็โทรมาหาบ่าวตึ๋งได้ครับ อันนี้เป็นงัวตัวที่สองครับ มื้อนี้มีงัวท้องมาฝากพี่น้องสองตัวครับ ราคาเบาๆ เลยครับ ไผหางัวเลี้ยงครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับ ของดีราคาถูกครับมื้อนี้ครับ มีแต่ราคาต่ำๆ ครับพี่น้องครับ น้ำล่างครับ แดดบ่ออกปานใดครับพี่น้องมื้อนี้ครับ เบิ่งช่วงท้ายครับ สะโพกครับ ตาดหลังกว้างครับ หนังหนาอยู่ครับ เบิ่งเงาหางครับ ตัวนี้ครับ เงาหางครับ เพศเพิ่นครับ พ่วงหางครับ เป็นงัวลูกสองครับ สมพ่อพันธุ์ดังมาครับ KF68 ครับ ใบหลอดครบครับตัวนี้ครับ 49,000 ครับพี่น้องครับ งัวอยู่บ้านนาหว้า อำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญครับ อยู่กับช่องบ่าวตึ๋งปทุมราชนี่แหละครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ ที่ปล่อยคลิปอันทำคลอดนะครับ ท่านผู้ชมเข้าไปเบิ่งหมื่นนิดๆ แล้วครับพี่น้องครับ ขอบคุณกำลังใจครับ หลายคนหลายท่านอาจสิได้เบิ่งนะครับ คลิปบ่าวตึ๋งทำคลอดครับ ยากสุดครับตัวนะครับ เอาดากออกครับ 49,000 ครับตัวนี้ครับ เป็นงัวท้องครับ ท้อง 6 เดือนนิดๆ ครับ กับพ่อพันธุ์ดังครับ KF68 ครับ 49,000 ครับ งัวลูกสองครับ หนังหนาครับ อ่างลึกครับ อนาคตไกลอยู่แล้วครับตัวนี้ครับ ไผซื้อไปบ่ผิดหวังครับพี่น้องครับ สามารถนำไปต่อยอดครับ งัวเชื่องครับ ประกันท้อง 100% ครับ มีงัวสองตัวครับคลิปนี้ครับ สำหรับวันที่ 12 พฤศจิกายนครับพี่น้องครับ บรรยากาศอึมครึมครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับพี่น้องครับ บรรยากาศครับ ไผสนใจตัวใดก็โทรมาหาบ่าวตึ๋งได้ครับ มีงัวสองตัวครับ งัวท้องครับ ขอบคุณ FC ที่ติดตามรับชมเรื่อยมาครับ บ่าวตึ๋งขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเด้อ สวัสดีครับผม